ดีค่ะเพื่อนๆท่านผู้ชม ขออนุญาตถ่ายคลิป นี่ค่ะ มันแพ็กเกจมันส่งมาแบบนี้ค่ะ หรูมากเลยค่ะ มีเขาเรียกอะไร ตัวมัดของไปรษณีย์ไทยนะคะ เป็นสินค้าที่สั่งจากไปรษณีย์ไทยมาอีกแล้วให้ได้ชื่นชม เป็นมะยงชิดค่ะ มะยงชิด กล่องนี้เป็นกล่องสีชมพูสวยมากค่ะผูกกับ ผูกอะไรเขาเรียกเชือกอันเนี้ย เชือกของไปรษณีย์เนี่ย ยิงมาแบบแน่นมากเลยค่ะสองเส้นนะตามยาวและตามขวาง ตัดแล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นมะยงชิด2 กิโล 2 กิโล ในราคา 220 บาท ต้องตัดเมื่อกี้ไปถวายพระมาแล้ว ก็เลยมาให้ชมว่ามันลูกใหญ่โตมโหฬารมากเลยค่ะ มะยงชิด แล้วเขาก็มีเอกสารแนบมาให้บอกวิธีกินวิธีรับประทาน วิธีจัดเก็บเมื่อได้รับมะยงชิดหรือมะปรางหวาน อันนี้เราสั่งมะยงชิดมานะคะ คงเหมือนกันนี่เขาห่อโดยใช้กระดาษหนังสือพิมพ์ประมาณกระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยค่ะห่อมาดีมากเลยทำฝอยๆแล้วก็หุ้มมาเป็นสองชั้น 1นำเอามะยงชิดเนี่ยออกจากลังหรือตะกร้า แกะโฟมออก แกะอะไรต่ออะไรออกให้เรียบร้อยก็ได้แบบนี้นะคะ 2. นำมาผึ่งลมไว้สักครู่ เพื่อให้เปลือกแห้งจากไอน้ำระหว่างขนส่ง 3. ถ้ารู้สึกว่ายังมีรสเปรี้ยว ให้วางทิ้งไว้ด้านนอกอีก1 คืน รสชาติจะหวานขึ้น 4. หากยังรับประทานไม่หมด ให้ห่อหนังสือพิมพ์กับที่ช่องและเก็บไว้ที่ช่องแช่ผักในตู้เย็น 5. โปรดรับประทานให้หมดภายใน3 วันต้องเร่งกินด้วยนะเนี่ยนะคะมะยงชิดนี่ก็เป็นมะยงชิดที่มาจากนครนายกนะคะนครนายก2 กิโลแพ็กเกจหรู220 บาท โอเคนะคะมันจะบอกว่าได้ลองชิมแล้วค่ะ นี่ค่ะเม็ดยาวเดี๋ยวเราจะลองไปเพาะดูเนาะอร่อยค่ะ อร่อยค่ะมาก